สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าฟุตบอลเตะกันถี่ยิบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เเราก็จะได้ดูคลิปไฮไลท์การทำประตูคลิปต่างๆ นานาในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกัน อิ่มหนำสำราญเลยนะครับ สบายแน่นอนช่วงนี้ได้ดูฟุตบอลกันแบบเพลินๆเลยนะครับ เพราะเตะกันถี่มาก วันนี้ครับ JACKLEKK Channel จะมา นำเสนอคลิปของสิบประตูสุดสวยประจำแมตช์ล่าสุดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีหลาย ๆ ประตูที่ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูพร้อม ๆ กันนะครับ ว่าแต่ละแต่ละประตูเนี่ย โดนใจหรือว่าตรงใจกับหลาย ๆ ท่านหรือเปล่านะครับ ดูเสร็จแล้วเรียบร้อยชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อ ๆ ไปนะครับ ขอบคุณคลิปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์จาก True Vision ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะกับ สิบ ประตูสุดสวยประจำแมตช์ล่าสุดครับ
เอาละครับ ชิปขึ้นมาลูกนี้มงสวยมากครับแตะได้แล้วเปิดมาหน้าประตูจังหวะชาร์จเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์หรือเปล่าครับโอ้โห ลูกนี้นี่ริชาร์ลิสันนะครับทำได้สวยมากทีเดียวครับโอ้โหสอดเข้ามาดีจริงๆครับอาร์เวอร์ตันขึ้นนำเลสเตอร์ไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับ
พยายามได้ครองบอลเยอะขึ้นนะครับออกซ้ายมาที่ลูคัสดีนะครับไหลมาต่อครับที่กอร์ดอนกอร์ดอนปาดเข้ามาโอ้โห มาไปที่จุดนัดพบเลยครับจังหวะหักเข้ามาของกอร์ดอนนี่ทำดีมากนะครับย้อนนิดหนึ่งแล้วก็มีตัวหลอกครับนั่นก็คือคาร์เวิร์ดเลวินนะครับหลอกไปหนึ่งตัวแล้วสุดท้ายมาเข้าทางเดชาริส
ลุยมาเองครับจอชบอดอก ยกให้ ซานเดอร์เบิร์กล็อกสวยครับแล้วเปิดเข้ากลางสามไหมโอ้โห สามศูนย์ ครับ โอ้โหมาง่ายๆเลยครับแล้วก็โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ครับวันนี้ขยันจริงๆแล้วก็ทำประตูที่สามให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ครับ
วันนี้เด่นที่สุดเนี่ยแซนเดอร์เบิร์กเนี่ยแหละครับเป็นการเขาทำที่ ต้องบอกว่าง่ายๆครับ ไม่ได้ ซับซ้อนอะไรมากมายครับกับการทำจังหวะนี้ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดูครับ สองผู้เล่นของสเปอร์ครับตัดไม่อยู่แล้วแซนเดอร์เบิร์กหลอกหนึ่งทีครับ เปิดเข้าไปง่ายๆโอ้โหโรบินสันซานเชสปล่อยให้ทางด้านของแม็กเบอร์นี่เนี่ยอยู่ข้างหน้าครับดูครับไม่มีใครเห็นเลย นี่ครับสอดมาเรียบร้อยสิครับ
จังหวะเดียว อ่าครับโตนิโอเอาแล้วครับทะลุไปเลยยามาเลนโก้จ่ายลูกนี้ยังได้ครับไม่ทำหน้ายามาเลนโก้ดึงจังหวะเข้าซ้ายยามาเลนโก้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสามประตูต่อสองครับไปทำพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหนี่ครับทีเด็ดตัวสำรองของเวสต์แฮมครับยาโมเลนโกแล้วหันไปเห็นนี่คือจ่ายให้ดีๆเท่านั้นเราไม่ล้ำหน้านะฮะ รูดิเกอร์เห็นแล้วนะครับวิ่งไปถึงแล้วแต่ว่าจังหวะเปลี่ยนทิศทางครับยาโมเลนโกเร็วกว่าครับ แล้วเคป้าก็พุ่งไปป้องกันไม่ถึง
อืมเป็นลูกชอบเลยตัดเข้ามาแล้วขวดเลยครับยาโมเลนโก้ อืม โอ้โหเกมนี้ พลิกไปพลิกมาครับ
เอริกลาเมล่า ลาเมล่า หาเหลี่ยมอยู่ครับแล้วหยอดโด่งมาลูกนี้ถึงโซนเบิ้ลมาโล่งๆยิงโอ้โหเอาเลยครับสเปอร์ไล่มาได้หน่อยครับจากแฮร์รี่เคนครับหนึ่งต่อสาม
โอ้โหนึกว่าจะไม่มีสกอร์แล้วครับครึ่งหลังนี่บทบาทน้อยมากนะครับแฮร์รี่เคน ดูตำแหน่งของแฮร์รี่เคนนะครับ ซอนฮึงมิน ไม่ล้ำครับแล้วก็เปิดมาก็น่าจะเคลียร์นะครับจังหวะนี้ ประตูที่สิบสามของ แฮร์รี่เคนครับในฤดูกาลนี้
แซงแม็กซิแมง มาที่อาร์เมรอนครับ อาร์เมรอนแต่งหาจังหวะอาร์เมรอนโอ้ชิปลูกนี้สุดยอดจริงๆครับอาร์เมรอน
จากจังหวะตรงนี้นะครับ แม็กซิแมงให้มาแล้วดูครับ แหวกมาเรื่อยครับ ผู้เล่นของบอร์นมัธเนี่ย ถือว่าปล่อยพื้นที่ให้กับอาร์เมรอนได้มีพื้นที่มีเวลาคิดแล้วก็โอ้โหจังหวะกระชากหนีอาเก้ครับ ไอเดียจินตนาการในการเล่นนี่ยอดเยี่ยมมากครับเนี่ยครับ ลากแหวกปุ๊บคิดเลยครับชิปตรงนี้โอ้โห
เจอกับสมิธโอ้โหบรูคลงมาซ้อนด้วยไปจนได้ครับแซงแม็กซิแมงถึงเส้นหลังตบย้อนมาแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห สองศูนย์ ครับลองสตาฟ
แต่ ประตูนี้เนี่ยเครดิตครึ่งหนึ่งต้องให้แซงแม็กซิแมงเลยครับโอ้โห ดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ได้บอลมาจากโจลินตันสองคนนะครับ สามคนนะครับดูครับสามคนกันหลอกออกซ้ายมาเนี่ย โอ้โหหลอกสองคนครับแล้วยิงตรงนี้เลยมาอีกแล้วครับที่เป็นด่านสุดท้ายที่ที่พลาดนะครับเสียท่าให้กับแซงแม็กซิแมงดูครับ โอ้โหสมิธกับเลอมา
ค่อยๆย่องย่องขึ้นมาครับเดวิดลุยส์เปิดยาวทางซ้าย คีแรนเทียนี่ ให้มาที่อบาเมยังครับปาดมาชาก้าซ้าย
โอ้โห
อุ้ยสุดๆนะครับลูกนี้ของอาร์เซนอลครับยาวจากหลังบ้านของเดวิดลุยซี่ย่องย่องแล้ววางให้กับเทียนี่มาครับ
โอ้บอลยาวดูครับ จากเดวิดลุยส์นะครับมาที่เทียนี่ แล้วบอมยองครับดึงตัวประกบมาสองคนให้มาเสาแรกยิงโอ้โห ทีมครูสุดปัญญาจะเซฟให้เลยครับสองประตูต่อศูนย์อย่างรวดเร็วครับ
อ๋อลิกุนโดการ โฟเดนเล่นกับเดอะบอยอาหลุดมาของฟิลโฟเดนโอ้โห โอ้ง่ายๆเลยครับ
โอ้วันนี้นี่เกมรุกของซิตี้ฉีกแนวรับของ Liverpool แบบกระจุยเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยครับร้ายกาจจริงๆครับบอลชิ่งของเควินเดอบรอยน์ครับแล้วก็ตรงเนี้ยกองหลังของ
แอสซิสต์อีกแล้ว
Liverpool ครับไปเข้าเข้าหาเดอบรอยน์กัน หมดเลยแล้วก็โรเบอร์สันเสียตำแหน่งครับโดนโฟเดนหลอกนะครับในการทำชิ่ง หนึ่งสอง เนี่ยพรวดไปเรียบร้อยเลยครับ
เปิดพุ่งๆมาครับ เคลียร์ไม่ขาดเซดิกซัดเลยครับโอ้โห มาสุดยอดวันของเซดิกครับวันนี้ครับ
การโดนบอลครั้งแรกๆในวันนี้เลยนะครับ จับขวาดึงเข้าซ้ายกดเลยครับ ฉลับใครหรือเปล่า ไม่ฉลับเลย
ขยับแล้วปั่นเองวิลเลียนโอ้ชนเสาเรียบร้อยครับสองต่อสองโอ้โหสวยงามครับวิลเลียนตีเสมอได้ครับเชลซี
โอ้โหถือว่าเป็นประตูที่เด็ดขาดจริงๆนะครับวันนี้ หนึ่งจุดโทษหนึ่งฟรีคิก นี่ครับ โอ้โหมุมกริบเลยนะครับคือตำแหน่งยืนฟาเบนสกี้เนี่ยกลางประตูเลยนะฮะมันเป็นไปได้ว่าจะมาขวาหรือมาซ้ายนะฮะแล้วเขาเบี่ยงตัวมอง ขยับอีกทีนึงเนี่ยมันสายไปแล้วนะครับที่จะไปปัดลูก